สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วครับพ่อใหญ่สายมาแล้วครับสวัสดีพี่น้อง เบิร์ดสุภูทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้พ่อใหญ่สายเอาปาล์มมาขายครับพี่น้องจะได้จักบาทจักโลพ่อใหญ่สายที่ อัน เอ่อมาสั่งตาสั่งเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ก็ ที่ถามเฒ่าแก่เพิ่นซื้อจักบาทแล้วซื้อจักบาททิศมื้อเนี่ยละ
ห้าบาทเจ็ดสิบครับ
ห้าบาทเจ็ดสิบนะครับเนาะโอ้ได้จักโลหน่อยเนาะพ่อเอาเอาลงไปเด้อพ่อที่ถ่าย วิดีโอเบิ่งส่งไปลง YouTube ช่องพ่อใหญ่สาย เออช่องพ่อใหญ่สาย โอ้ช่วงนี้สุกย่างแล้วเนาะมันก็น่าแรงแต่ว่าก็แต่ว่าก็ที่แหะก็ที่สุกไว้อยู่ดอกบัดนี้เพราะว่าพ่อเที่ยวหน้าสิหลายอยู่ ครับ ครับพี่น้องเอ้ยนี่เด้อหมากปาล์มร้านปาล์มเพิ่นซื้อครับนี่ ห้าบาทเจ็ดสิบว่าท่านพี่น้องถือว่าราคาดีอยู่ซ้ำนี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับนี่ เออเพราะว่ามันหนาแรงกับมันก็ยังอยู่ ห้าบาทกว่าอยู่ก็ถือว่าดีครับนี่ พี่น้องอันนี้ พ่อใหญ่สายก็เอา มาขายเออตลาดนี่แหละประจำครับเพราะว่ามันปาล์มน้อยพ่อใหญ่สายยังบ่หลายเทื่อครับ เออเด็กร้านปาล์มเพิ่นซื้อครับซื้อรับซื้อบ่อั้นครับเออแต่ว่ามีมาให้ แต่น้อยใหญ่เพิ่นซื้อเบิดแต่ขอให้สุกว่าซั่น ของพ่อใหญ่สายเอามาว่าหันที่แรกๆก็ มันสมัยแรกมันก็ย่ามันเพิ่นบ่ซื้อนั่นแหละมันน้อยๆตั้งแต่สองปีสี่เดือน เออโลกว่าสองโลนึงครับตอนนั้นอันนี้ก็เลยสี่โลห้าโลสามโลอยู่ดอกครับเดี๋ยวนี้ สำหรับพี่น้องพ่อใหญ่สายเอา ภาพบรรยากาศร้านปาล์มนะครับเด้อพ่อใหญ่สาย ได้จักบาทบุนี่ประมาณ คงจะ ร้อยโลแล้วครับประมาณเบิ่งร้อยโลประมาณของพ่อใหญ่สายเพราะว่ามันลดเกินสองร้อยโลเด้ ครับ
นี่สีแล้วก็เฮ็ด YouTube
ครับ มาเปิดเบิ่งมันให้พ่อจังหน่อยเลยเด้อซ่องพ่อใหญ่สายเด้อ
ครับ เดี๋ยวสิไป
เออพ่ออันลงหาทิปตัวคลิปแล้วตัวมีเบิร์ดมีหลายมีหลายพ่อไปหาสรรหาสิ่งทุกอย่างมีหลายหมองอยู่พ่อใหญ่สายลงด้วยล่ะ
ครับ
ไปเบิ่ง
สิไปกดไลค์กดแชร์ให้ดอก
ครับกดไลค์กดแชร์ให้แน่
ครับ ติดตามพร้อมนะ
เออติดตามติดตามมาคลิปไหน คลิปไหนจะคลิปนั่นแหละ
ชื่อช่องนี้ยังพ่อ
พ่อใหญ่สายลูกพ่อใหญ่สาย พ่อใหญ่สายครับอ่าได้จักโลเนาะ คงบ่ฮอดร้อยว่าประมาณประมาณเก้าสิบโลเนาะไอ้เนาะ
ร้อยหนึ่งพอดีครับ
ร้อยหนึ่งพอดีว่ะโอ้พ่อใหญ่สายได้ร้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเออปาล์มครับปาล์มเด้อหน่อยๆก็ได้ครับเพราะว่ามัน มันหน่อยนะครับปาล์มน้อยนะครับเนาะนี่ครับนี่ อันนี้ตาสร้างเพิ่นก็มาฐานครับพ่อใหญ่สายก็มาขายนี่แหละประจำ พี่น้องบรรยากาศซ่อง ตัวซื้อยังก็ละซื้อยัง
ซีเอ็ม
เออเอ็มเนาะเออเสียเอ็มเป็นลูกเขยเพิ่นบ้านแสงงามนี่แหละครับ เพิ่นก็อยู่นี่แหละเป็นคนบ้านเฮาแล้วครับเดี๋ยวนี้ ฝากพี่น้องนี่นะครับเด้อครับมีปใดมีปาล์มก็มาขายน้ำ บ้านร้านเอเนาะ ร้านปาล์มเอครับครับ ครับ เออฝากพี่น้องอย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่สายด้วยนะครับเด้อคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ